คุณจัง
อ่า
จูบเลยค่ะแต่เบาๆนะคะ
อ่า
เก่งเพื่อความสบายใจของแม่กับยายฉันนะ
โอเค
อ่า
ได้แต่ถึงวันแต่งงานแล้วก็ผมจะจูบผมจะเลิกจูบคุณ
ผมจะไม่จูบคุณอย่างเดียวผมจะจูบคุณให้ทั่วทั้งตัวเลยตกลงไหม
มา
ตกลงค่ะ โอ้ยโอเคอ่ะพร้อม
อ่ะ งั้นย้อนตั้งแต่ถ้าเจอผู้ชายมองมาแล้วกันนะคะ
5 4 3 2 action
อ่ะ ถ้าเจองูกับผู้ชายอ่ะ ให้ตีผู้ชายก่อน แต่ว่าถ้าเดี๋ยวนี้
Cut cut เชียร์
ค่ะพี่
เวลาที่เต้ยเข้ามาโอบกอดเนี่ยนะ มันห่างไปนิดนึงพี่ขอใกล้อีกนิด พอใกล้อย่างเงี้ยพี่ชอบฉากเมื่อกี้ที่เหมือนกับหายใจแผ่วๆมีความเขินลึกๆมันดู
อ๋อ
deep ดิมันดู deep พี่ชอบโอเคแต่อีกทีพี่ขออีกที
โอเคค่ะ อ่ะ
5 4 3 2
แต่ถ้าเจอผู้ชายมองมา ให้ ตีก็อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเขาดีหรือเลว
ตัดมองมานี่ออที่สายตาเจ้าชู้สุดๆ
มองอะไรเนี่ย
ก็ ของแฟนสวยดี ผม อยากจูบคุณก่อน
จูบเบาๆพอนะ เพราะว่าฉันเกรงใจแม่กับยาย
ได้ ผมจะไม่จูบคุณ อย่างเดียวนะ รอให้ถึงวันแต่งงานของเราก่อน ผมจะจูบคุณทั่วทั้งตัว ตกลงนะ
ตกลงสิ
จุดเนี้ยนะ
โอเคค่ะ